หากว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่กำลังตามหานิยายวายแนวสยองขวัญอยู่เลยแล้วก็ดิฉันขอแนะนำให้ทุกคนมาปักอ่านเรื่องนี้กันเลยจ้าซึ่งดิฉันขอแนะนำนะจ๊ะว่าถ้าใครต้องการเพิ่มอรรถรสเวลาอ่านนิยายสยองขวัญเนี่ยก็ให้ไปอ่านในตอนกลางคืน ส่วนถ้าใครก็ตามที่กลัวเรื่องราวลี้ลับเหมือนกับดิฉันเนี่ยก็มาอ่านในตอนกลางวันแทนได้ เดี๋ยวดิฉันจะเล่าเรื่องย่อให้กับทุกคนฟังนะจ๊ะว่าความสนุกและก็ความสยองขวัญเนี่ยมันมีมากมายมากแค่ไหนกันก่อนที่นายเอกอายุอานามได้สักประมาณสิบสามปีเนี่ยก็ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นนะจ๊ะทำให้ทั้งพ่อและแม่ของนายเอกเนี่ยก็คือสู่ขิตในทันทีในระหว่างทางที่ครอบครัวของนายเอกเนี่ยกำลังเดินทางมาบ้านคุณปู่ของเขานั่นเองนะจ๊ะรถเนี่ยก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นในขณะที่ทั้งพ่อและแม่ของนายเอกเนี่ยสู่ขิตเป็นที่เรียบร้อยนายเอกของเราเนี่ยกลับบาดเจ็บสาหัสแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงชีวิตแต่อย่างใดจริงๆนายเอกเองเนี่ยก็เกือบจะแย่อยู่เหมือนกันนะจ๊ะแต่ว่าโชคดีที่มีใครบางคนเนี่ยได้บริจาคเลือดให้กับนายเอกของเราเนี่ยได้แบบทันท่วงทีแต่ถึงแม้นายเอกจะรอดมาได้ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยนอนหลับไปเกือบจะหนึ่งปีก่อนที่นายเอกจะได้ฟื้นคืนสติขึ้นมาเนี่ยก็ได้ฝันเห็นชายชราคนหนึ่งเขาเนี่ยเปรียบเสมือนว่ามอบชีวิตให้นายเอกของเราเนี่ยอีกครั้งหนึ่งและกับที่นายเอกเนี่ยจะต้องช่วยเหลืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยในอนาคตซึ่งด้วยความเป็นเด็กและตอนนั้นนายเอกก็หวาดกลัวมากเนี่ยก็เลยยอมตอบตกลงชายชราคนนั้นเนี่ยไป ซึ่งพอหลังจากที่นายเอกฟื้นคืนสติมาปั๊บเนี่ยเขาก็กลายเป็นคนที่มี sixth sense ประมาณว่าเห็นดวงวิญญาณเนี่ยได้มันก็เลยทำให้การใช้ชีวิตของนายเอกในวัยสิบสามปีและก็หลังจากนั้นเนี่ยค่อนข้างจะทุลักทุเลอยู่พอสมควรเพราะถ้าหากดวงวิญญาณทั้งหลายรู้ว่านายเอกของเราเนี่ยสามารถมองเห็นพวกเขาได้เนี่ยก็จะพากันมาขอส่วนบุญหรือแบบว่ากรณีที่ร้ายที่สุดเนี่ยก็อาจจะทำให้นายเอกของเราเนี่ยตุยไปก็ได้หลังจากนั้นปู่ของนายเอกก็ได้พานายเอกของเราเนี่ยไปหาพระอาจารย์ที่ตัวเองเนี่ยเคารพหลวงปู่เลยมอบพระกรุอันหนึ่งเนี่ยไว้กับนายเอกซะเพื่อใช้ป้องกันตัวจากภูตผีปีศาจแต่ก็ใช่ว่ามันจะสามารถปกป้องนายเอกของเราเนี่ยได้ตลอดเวลาสิ่งที่นายเอกจะต้องมีมากที่สุดนั้นก็คือสตินั่นเองซึ่งบ่อยครั้งที่นายเอกเนี่ยเผลอไปพูดคุยกับดวงวิญญาณนะจ๊ะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถจะแยกแยะได้ว่านั่นน่ะมันเป็นดวงวิญญาณหรือว่าเป็นคนจริงๆแต่พอยิ่งนานวันและนายเอกของเราเนี่ยได้เติบโตขึ้นเขาก็เริ่มจะแยกแยะได้นะจ๊ะว่าอันนี้เป็นวิญญาณหรือว่าเป็นคนแต่ก็ไม่ใช่ในทุกกรณีนะจ๊ะเพราะว่าดวงวิญญาณบางดวงเนี่ยก็คือเหมือนคนแบบจริงๆแต่ถ้าเผลอไปสบตามันเข้าเนี่ยแน่นอนจ้ะว่างานเข้าในทันทีนายเอกก็เลยจำเป็นจะต้องมี item เด็ดนั่นก็คือแว่นตาดำนั่นเองในระหว่างทางที่เขากำลังเดินทางจากหอพักของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะกลับบ้านปู่นั่นเองนะจ๊ะก็แบบได้เจอแจ็คพอตเขาเพราะว่านายเอกเนี่ยดันลืมแว่นตาของตัวเองเนี่ยไปซะได้มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเผลอสบตากับดวงวิญญาณเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าในตอนนั้นนายเอกก็ไม่รู้นะจ๊ะว่าดวงวิญญาณที่ตัวเองกำลังพูดคุยอยู่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นดวงวิญญาณเพราะว่าเขาเข้าใจว่าดวงวิญญาณดวงนี้เนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วคุณลุงดวงวิญญาณดวงนั้นก็ได้ไหว้วานให้นายเอกของเราเนี่ยไปบอกกับหลานชายของเขาที่กำลังนั่งอยู่ที่ศาลานะจ๊ะว่าให้ทำการชักชวนเขาเนี่ยกลับบ้านไปด้วยซึ่งในตอนนั้นนายเอกก็คือเอบเอะเลยเลยว่าทำไมคุณลุงเนี่ยถึงไม่เลือกที่จะเดินไปบอกหลานชายของตัวเองเนี่ยด้วยตัวเองแต่ในเมื่อรับปากมาแล้วนายเอกก็จำเป็นนะจ๊ะที่จะยอมทำตามคำขอของลุงท่านนั้นซึ่งหลานชายของคุณลุงท่านนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะจ๊ะเป็นพระเอกของเรานั่นเองแล้วบรรยากาศรอบตัวพระเอกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากนะนายเอกสามารถสัมผัสได้ว่ามีไอเย็นบางอย่างเนี่ยออกมาจากตัวของพระเอกแต่ว่าเขาเนี่ยมองแล้วมองเล่าก็ไม่ได้เห็นนะว่ามันมีอะไรอยู่ เพียงแค่สัมผัสได้มันเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวมากจริงๆน่ากลัวกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่นายเอกเนี่ยเคยได้พบและก็เผชิญมาตลอดชีวิตซึ่งเขาก็เลือกที่จะเดินไปบอกกับพระเอกนะจ๊ะว่าให้ชวนคุณลุงท่านนั้นเนี่ยกลับบ้านไปด้วยซึ่งในวินาทีนั้นเนี่ยพระเอกก็คือมองหน้านายเอกของเราแบบไม่สบอารมณ์เพราะว่าตอนที่เขามองไปเนี่ยก็คือไม่ได้เห็นใครเลยทางนั้นพอเห็นว่าอีกฝ่ายเนี่ยไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นายเอกก็เลยเลือกนะจ๊ะที่จะไม่พูดอะไรเนี่ยต่อจากนั้นเลยแล้วหลังจากนั้นตอนที่นายเอกเนี่ยได้กลับไปยังบ้านปู่ของตัวเองก็ได้รับรู้นะจ๊ะว่าคุณลุงที่เขาได้เห็นก่อนหน้าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นดวงวิญญาณแล้วที่สำคัญคุณลุงท่านนั้นเป็นคนบอกให้กับพระเอกของเราเนี่ยบริจาคเลือดให้กับนายเอกนั่นเองพอนายเอกรู้ว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณเนี่ยถึงจะนึกกลัวแค่ไหนเนี่ยแต่ก็นึกใจหายอยู่เหมือนกันแต่จุดที่มันน่าแปลกที่สุดก็คือทุกครั้งที่เขาได้พบและก็เจอเจอกับพระเอกเนี่ยไอเย็นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็คือจะแผ่ออกมาจากตัวพระเอกอยู่ตลอดเป็นบางสิ่งบางอย่างที่แม้แต่นายเอกเนี่ยก็ไม่สามารถอธิบายได้นะจ๊ะว่ามันเป็นอะไรรู้แค่ว่าเจ้าสิ่งนั้นเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดที่นายเอกเคยได้พบและก็เจอเจอมาจากทีแรกนายเอกเขาคิดว่าคงจะไม่ไปยุ่งอะไรกับพระเอกเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยดูน่ากลัวซะเหลือเกินแต่มันกลายเป็นว่าคนที่เขาจะต้องคอยช่วยเหลือเนี่ยก็คือพระเอกของเรานั่นแหละแม้แต่การตุยของคุณลุงท่านนั้นเนี่ยก็ยังเป็นปริศนานะจ๊ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาตุยได้ยังไงกันแน่แล้วบางสิ่งบางอย่างที่แฝงอยู่กับร่างกายของพระเอกเนี่ยมันจะเป็นอะไรกันแน่จะน่าสะพรึงกลัวมากแค่ไหนและนายเอกของเราเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือพระเอกเนี่ยได้หรือเปล่าถ้าทุกคนอยากจะติดตามอ่านเรื่องนี้กันต่อนะจ๊ะว่าเรื่องราวต่อจากนี้เนี่ยมันจะเป็นไปยังไงกันแน่ก็สามารถมาติดตามอ่านเรื่องนี้กันได้ที่รีดอะไรหรือถ้าใครต้องการอ่านรวดเดียวจบนะจ๊ะไม่ต้องมาคอยซื้อทีละตอนเลยแล้วก็ตามไปสอยอีบุ๊กของคุณไรกันได้เหมือนกัน